ปฏิบัติการจับกุม Latin King 13 ราย 16 เมษายนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการค้นบ้านตามหมายค้นเมืองในฟลอริดา ซึ่งเป็นสถานที่ซื้อขายยาเสพติดลับ ผู้ต้องสงสัยประกอบด้วยสมาชิกแก๊ง Latin King ที่ได้รับการบันทึกชื่อ 7 ราย ผู้ร่วมแก๊ง Latin King 4 ราย และผู้ต้องสงสัยอีก 2 ราย ที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอาชญากรของพวกเขาค่ะ หลังจากการสืบสวนนาน 5 เดือน ในคดีค้ายาเสพติดและอาชญากรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับสมาชิกแก๊ง Latin King ในการปฏิบัติการที่เรียกว่า Good Operation Have No Secret ส่งผลให้มีการจับกุมผู้ต้องหา 13 ราย ปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ได้บุกไปค้นบ้าน 4 ครั้งในเมืองแทมปา แบรนดอน พาสโก และที่ Secret Gentleman Club ในเมืองทาวน์แอนด์คันทรี ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนได้ล่อซื้อยาเสพติดจำนวนมากที่ขายโดยผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่สืบสวนได้ยึดยาเสพติดได้จำนวนมาก รวมทั้งเมทแอมเฟตามีน 1.4 กิโลกรัม โคเคน 1.1 กิโลกรัม และเฟนทานิล 262 กรัม ทั้งในรูปแบบผงและยาเม็ด พร้อมด้วยยาสแน็ค 682 เม็ด เห็ดไซโลไซบิน 8.2 ออนซ์ ยาไฮโดรโคโดน และกัญชา นอกจากนี้ยังสามารถยึดอาวุธปืนได้ 5 กระบอก รวมถึงปืนลูกซองตัดสั้น และอาวุธ 1 กระบอกที่มีหมายเลขซีเรียลถูกทำลายค่ะ พร้อมทั้งเงินสด 14,608 ดอลลาร์ รวมทั้งแถลงการณ์ของกลุ่ม Latin King และรถยนต์ SUV BMW X4 Competition Series ปี 2021 ผู้ที่ถูกจับกุมมีเอียนดัน อายุ 30 ปี และจูเลียน ฟินเลย์ อายุ 39 ปี ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม Latin King และทำงานร่วมกันเป็นซัพพลายเออร์ยาเสพติดรายใหญ่ โจวานนี่ ลาตาลาดี วัย 43 ปี สมาชิกกลุ่ม Latin King เคยต้องโทษมาแล้ว 5 ครั้ง ถูกจับกุมในข้อหาหลายกระทง รวมทั้งค้ายาเสพติดและครอบครองอาวุธปืน ซึ่งองค์กร Latin King นะคะ มีการกระทำความรุนแรงอันโหดร้าย การเสียชีวิตที่ไร้เหตุผล และการทำลายล้าง การทำลายครอบครัว การทำให้ชุมชนติดยา และทิ้งมรดกแห่งความหวาดกลัว ความบอบช้ำทางใจ และความวุ่นวายไว้เบื้องหลัง นายอำเภอชาร์ด โคนิสเตอร์ ของฮิลโบโรเคาน์ตี้ กล่าวว่าพวกเขาไม่ได้แค่ค้ายาและอาวุธเท่านั้น แต่ยังค้าขายกับความหายนะอีกด้วย ชุมชนของเราสมควรที่จะรู้สึกปลอดภัย และเราต้องการให้สมาชิกแก๊งรู้ว่าเรากำลังมาหาพวกคุณ และการสืบสวนก็ยังคงดำเนินต่อไป และอาจจะมีการจับกุมและตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมค่ะ